อ๋อ อุตส่าห์ฆ่าไปตั้งสี่ไม่เฟี้ยวเลยอะ ฮึบฮึบฮึบอันติเอาเฮ้ยโดนจับเรียบร้อยโดนขัดไปดิ เฮ้ย ไม่น่าจะฟิช
แหม่กองหัวเขียวยังไง
เอามาดิมาดิอาจารย์เฮ้ย นี่ไง ฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตาย โอ้โหลืมอัดเมื่อกี้แบบช็อตฆ่าสี่ก็โคตรสวยเลยนะ ฆ่าค่อยๆฆ่าทีละตัวทีละตัวไป เสียดายมากลืมอัด พูดกี่ทีก็เสียดายเสียดาย เล่นเขาเลยเล่นเขาเลย
นี่เน่ นี่เน่
อย่าไปเกรงจะไปกลัวเขาทำไม อืมอืมอืม โอ้แรงเหมือนกันนะ
นี่เน่
จะไปเกรงจะไปกลัวเขาทำไม
นี่เน่
วัดกันที่
นี่เน่เฮ้ย
วัดกันที่
เด็ก เด็กคนวะ
วัดกันที่ฟ้าฟ้าใครจะได้ฟ้าฟ้ากันก่อน
นี่เน่
เฮ้ยเฮ้ยเจฟิตมา มาทำแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันก็ตายหรอก เฮ้ยฮึบไม่นะฮึบฮึบ เฮ้ยถ้าตามกูคนเดียวทำไมเนี่ย ตามพี่ลิงกังบ้างดิ ปับปับสวกสักสวกสึก สึกเฮ้ย สึก เฮ้ยไม่นะ ฮึบ ฮึบฮึบจุกจุก ไม่นะก็ตามมาแล้วโอ้ ฮึบฮึบฮึบ ไม่ทันหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนไปไกลจัง ย้อนไปไกลเกิน
อืม
เฮ้ย
อืมอืม
ดื้อดื้อดื้อ อ้าว โอ้หิวเลือดไป มีหน้าวะมีหน้ากับซานิดวะ easy เลย ระหว่างที่เขากำลังไปเคลียร์คีปผมก็ตีมังกรน้อย อย่างสบายใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร
นี่ไง อืม
โอ้ป้อมตีเจ็บจัง
อืม
เฮ้ยวอลไฮ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยไม่นะคือหือนิดเดียวชัวร์ชัวร์ชัวร์ เฮ้ยบัฟฟ้าเกิดพอดีเลย แย่งเพื่อนแป๊บ ยังไงเทลก็ไม่ฟาร์มอยู่แล้วหรอมั้ง ตัวอะไรฆ่าพี่บอลนะเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้ที่นี่
อ๋อพี่แวนเหรอ พี่แวนพี่พาแล้วที่อยู่กันสามคนอะ
ย่อปิดเสียนะ
เอ้าเหลือไว้ทำไมเนี่ยขอบใจป่ะ พี่แวนอยู่นี่ไหมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อฉันยังไม่ตายหรอกนะ อ๋ออะไรของคุณเนี่ยอยู่ไม่ได้ละ ตีแล้วถอยตีแล้วถอยมันคือสเต็ปของนักสู้ อืมอืมอืม
นี่ไง
อืมอืม
ยังไงจี นะ จี อะไร จี
เข้าไปเลย
มันมุดตัว
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่ยังไม่ใช่หรอกนะ มันหายจัง
โอ้เจ็บอยู่กันนะเนี่ย บับแดงทำไมตีแรงจัง อืมอืมเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยเอารุนกี้มาจริงป่าวะทำไมกี้ไม่ค่อยติดเลยติดละ บนปุ๊บติดปั๊บ เอาแล้วพี่ลิงกังอ่ะพี่ลิงกังสู้ไหวเปล่า
เนี่ยลิงเลยวะโอ้ยตายเลย
พี่ลิงกังทำอะไรไม่ได้เลย
อย่าโดดได้ของพี่
เฮ้ยไม่นะมีนะ
อืม
เฮ้ยไม่นะเล็กเต๋ออ้าวจุกจุกไม่ทันนะ สายตาเจ้าน่ะมองข้าไม่ทันหรอกอุ้ยเหี้ยแล้วมาไวจังวะเอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยปะฟ้า กระซิบทำไม
ขีดขีด
อ๋อ เอ้ย อุ้ยเกือบตายแต่ฉันก็ยังไม่ตายหรอกนะ เอ้าวาร์ปไม่ได้อีก
เฮ้ยแม่ตีบ้านนี้ฮัลโหล
ฝั่งเขากำลังเออเลย เฮ้ยไม่นะโอ้ยพลาด
โอ้ย นี่ไง
โอ้
โอ้โหไม่อ่าน มาดิ
อ้าว ดักอยู่ตรงนั้นเหมือนกูไม่รู้ไอ้สัส
ตายเลย
ดักอยู่ตรงนั้นเหมือนผมไม่รู้อะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่าอย่าลัดดิโอ้โหเฮ้ย เอาพี่บอลหาย
เป็นมาดู ว่าของเขา เอง
ขึ้นทุกที
เน่เน่
เออมาฟ้าตรงไหนของฉัน พอได้ประฟาร์มแล้วก็โดดเข้ามา
ทิ้ง จะด้วยโธ่
เฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มาดิมาดิ
เอาตัวอะไรดีมันล็อกไปยังมันล็อกไปยัง
ยังยังยัง
อยู่คนเดียวมันยากใช่ไหมเรา เอ้าเอ้าจุกเหรอเล่นจุกเหรอ ไปแล้วเว้ย
บอก
เอ้ามังกรหายไปไหนอ่ะ เอ้าลากไปตีมังกรในตรงนั้นเพื่อน
ทำเลยเออ
เอาเซฟิตว่าไงเซฟิตอะ รอดได้กับปาฏิหาริย์อยู่
อ่า
เดี๋ยวออกดาบดูเลือดได้ก่อน
เฮ้ย
ต้องของจะเต็มแล้วนี่หว่าเพิ่งสังเกตตัวเอง เอ้าอือเอ้าลาดได้เฉย โอ้นึกว่าจะเอาหน้านี้ ขอเพื่อน เฮ้ยเราพิ้วกว่านะทำไมนายไม่ให้เราวะ โดดใส่แม่งดิเซฟิตโดดใส่แม่งดิ อืมแวนอย่าเผลอพี่แวนอย่าเผลอ เอ้ย ย้อนไอ้แวนเข้าไปดิ
ไอ้ลูกเตอร์วาดแล้วเฮ้ย เฮ้ยลูกเตอร์
ไว้เลยสัตว์ อืมหมดไปดิ
ตัวหนึ่ง
อืมได้กี่คิววะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
อืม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 เฮ้ยขอเถอะเออไม
เฮ้ยวัน วาได้
่ ฉันศูนย์ฉันศูนย์แหง อืมเฮ้ยป้อมล่างจะแตกป้อมล่างจะแตก
เราเอามาตัว
โอ้หมาที่อยู่ด้านล่างยังต้องหวั่น
เฮ้ยมาเห่าอะไรเนี่ย
หมามันเห่าตรงจังหวะเกินจบเกมนี้เมื่อไหร่กูไล่หวดหัวมึงแน่ มึงไม่รอดแน่ กูจะไล่หวดมึงไอ้หมาเหี้ย ดื้อดื้อดื้อเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเจ้าเกือบตาย
มีคนด่าหมาเพื่อน
ว่า
เขาหาแม่ง
ขับรถผ่านเมื่อกี้นะ เอาโอ้ไม่ โอ้ท้องแข็ง
โหดเลยวะ โหดสุดละ
เอาไป
ไม่กลัวใคร ไม่กลัวใครเลย
หมาอยู่เป็นฝูงยังไม่กลัว
ดู
เริ่มร้อนยามพี่ไอ้น้อง ขอแค่อเล็กเตอร์ไม่อยู่เล่นแม่งหมดทุกตัว
เออ
เบามากเลย
นะ โอ้ดู
แล้วผมก็ยืนชมเขากำลังตาย อืมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ฉันสิ้นใจตายแล้ว พี่บอลอย่าเหอะอย่าเหอะไปเอาป้อมบนไหม จำได้ว่าแต่ก่อนเคยเล่นนาคอสสายลอยป้อมนะ ตอนนั้นพิ้วมากเลยแต่ก่อนอะ เอ้ากด skill ไม่ค่อยไปเลยอะ เฮ้ยพี่วาวไฮเล่นเขาได้แล้วน่ะ อ๋อมาแล้ว damage เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย damage หนึ่งพันถ้วนนะ
ตีด่าเลย
เฮ้ยทำไม damage หนึ่งพันถ้วนงี้วะ ตอนเล่นรหัสหลักนี่เล่นนาคอส damage ไม่เคยถึงพันเลยนะขนาดออกของฟาร์มไปด้วย ที่ดักเลยอ่ะ
เฮ้ย
ยาเมโร
โอ้ยยังยังยัง ยังไงล่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอวด damage รีบฆ่าไม่ตายเหอะจะตายแล้ว
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยมันแรงแท้
ไงล่ะ เป็นคนยอมตาย เออที่ไม่ได้รุนธรรมดามา
พี่บอล รอไฟดิรอไฟดิ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสายลอยป้อมอ่ะ สายลอยที่แท้ทรู ดู damage ของคาซา damage ธรรมดาเอาไว้ตีคนอ่ะไม่มีหรอก damage พวกเนี้ยเอาไว้ตีป้อมเว้ยกูเฮ้ยไม่ตีก็ได้ เยอะแยะเหลือเกิน เดี๋ยวเลยเกมมาขายรองเท้าไปดีกว่า damage ของเทพลอยอะ มาจ้า
มาดิ
ไฟกันเลยไฟกันเลย ไฟกันเลย อือมาช่วยเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเลกเตอร์อย่า มา
เฮ้ยมีน่าจะมังกรแล้ว
อย่าเพิ่งดีกว่าพี่วันใจเย็นดีกว่า ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนตีอยู่ตีอยู่อะไรเหรอเดี๋ยวก็ตาย เฮ้ยเกมเริ่มตึงแล้วนะเนี่ย สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
คือมา
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกทีแล้วนะครับ
ต้องเรียกว่าดี
สถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ทำให้ผมนั้น อยากจะ ฟันคลิปฟันคลิปแล้วก็ฟันคลิปนะครับ สถานการณ์ตึงเครียดขนาดนี้ผมต้องฟันคลิปหน่อยแล้ว เฮ้ยอเล็กเตอร์จับอะไรจับให้ใครครับเฮ้ยเซฟิล่ะ อืม โอ้ยฟันไม่ถึง ไปไหลป้อมบนกันนะ เฮ้ยปั๊บปั๊บงัดไปดิ งัดไปดิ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  เฮ้ยไอ้เหี้ยแวน เฮ้ยแวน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 เฮ้ยพี่แวนพี่แวน โอ้โห ไปตีสองก็ได้ช่วยสองแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยว สถานการณ์นี้มันคุ้นๆเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
โอ้น้ำเองมาแล้วเว้ย
สนิทกำลังมาใช่ไหม
กำลังไป ล่างกับมีหน้า
เรียบร้อยแค่นั้นแหละไปเลยเว้ย เอาดิมีหน้ามีหน้าเอาดิเอามีหน้าดิ
เอา
กลัวอะไรแค่มีหน้า กลัวอะไรแค่มีหน้าฮะกลัวอะไรแค่มีหน้า อืมอืมอืมกลัวอะไรแค่มีหน้า อ๋อเจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน ผมเจ็บเหลือเกิน
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
เจ็บเหลือเกิน ขายรองเท้าดิ เกือบลืมขายรองเท้ามันเลย มาแล้วโอ้ โอ้เชิด
โอ้โห
ใครก็ได้ไปเป็นตัวเปิดให้หน่อย
เนี่ยครึ่งหลอดอะครึ่งหลอดอะ อืม
เอ้ยใครก็ได้ออกไปไปเปิดให้หน่อย ตัวเปิดหรือจกตัวเปิดเปล่า
นี่ไง ว้าวกู ดี ขึ้นไปเลยเหรอ
อืม เอ้าเพิ่งได้รู้พี่แวนเดินลงป่ามาจะใส่ แทงไอ้คลิปดิเฮ้ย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 
ลูด
ฮึบฮึบ
ลูด
หมดหลอดไปซะเออ หมดหลอดไปซะ เอือเอาเฮ้ย <laughs> พี่บอส อย่าอย่าเพิ่งตีป้อมอย่าเพิ่งตีป้อมเหลือไว้ก่อนเหลือไว้ก่อน เหลือไว้ก่อนเหลือไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไปหล่อเอง ขอร้องเทลอย่าอย่าเพิ่งตีป้อมขอร้อง อยากรอวะ อยากรอในสายตาทุกคน เฮ้ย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 เอาเอามีหน้ามีหน้ามีหน้าเรียบร้อย easy boy เออ easy เกิน อะไร อย่าบอกว่าลืมเปิดเสียงอ่ะ
อืม
โอ้ย
ไม่โดนโดนเขาเรียกว่าโดนเสียงบักหลายรอบจนชิน
อ๋อเสียงบัง
เออ
ก็เลยพากเสียงเองอุ้ยอุ้ยเราตกพึ่งไงเนี่ยดีไหมเนี่ย รู้ว่ามันจะบินชนหน้าต่างตายเองวะ ดูซิว่าใครจะ เอ็ม วี พี
แล้วที่สองอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า spoil นะใครได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เอาทำไมมันโหลดนานแท้อ๋อ โก
เฮ้ยยิงได้
อ๋อโกไอวี อ๋อได้คะแนน support ด้วยเนาะ
ใครกันแน่ที่ support ที่แท้จริง
ฮะ
support แค่สิบตัว
ออกของซับไง
แต่พี่ sup สิบหกเลยนะ ก็มันน้อยเหรอ